มาพูดคุยกันก่อนเนาะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแล้วก็มาเขาเรียกอะไรอ่ะมาคุยกับ FC บ้างเนาะลูกศิษย์ต้องมาก่อนอาจารย์มาที่หลัง <laughs> นะแม่จอยเป็นยามหน้าประตูเลยนะรอจนหลับเลยนะครับนาฬิกา FC ทุกคนตั้งเร็วไป15นาที งวดที่แล้วตาม29ไม่เยอะเพราะเพิ่งเคยเจออาจารย์ครั้งแรกขอบคุณมากครับพี่นะก็งวดที่แล้วนะครับก็มีคนถูก29กับอาจารย์เยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปไล่ทีละสเต็ปกันเนาะนานก็รอจากขอบคุณค่าครับพี่วรพรสวัสดีแม่ปอไทยอัครเดชดำรงด้วยนะแม่นะสวัสดีครับสวัสดี800คนกดแชร์ไปคนละ9แชร์เริ่ม อาจารย์กฤษณะขอคนละ9แชร์ได้ไหมนะครับถ้าให้ได้กดแชร์ไป ถ้าให้ได้กดแชร์ไปครับอ่ะสวัสดี 1,000 คนครับสวัสดี 1,200 คนแอดมินนะครับไปตามคนในกลุ่มให้หน่อยบอกว่า ไปตามคนในกลุ่มอาจารย์ให้หน่อยเนี่ย80 กลุ่มนะไปตามบอกว่าทุกคนอาจารย์เรียก <laughs> นะอาจารย์กฤษณะเรียกมาดูอาจารย์หน่อยเถอะ นะตี 3ก็ได้แล้วโอ้แม่จอยครับว่างๆเนาะเดี๋ยวเอาเป็นแบบมาแจกรัฐบาลไทยตี 3นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะอ่ะ 1,000 คนตรงนี้ขอคนละ9แชร์ นะครับเพิ่งเจอตามวันนี้วันแรกค่ะขอบคุณโอเคครับเดี๋ยวอาจารย์ทำเต็มที่เนาะ อ่ะโอเคนะครับสวัสดี 1,400 คนด้วยจ้าสวัสดี 1,400 คนด้วยครับ เดี๋ยวรออาจารย์แป๊บหนึ่งนะอาจารย์แชร์ลงไปในกลุ่มก่อน นะครับอ่ะ 1,400 คนแล้วตรงเวลาไม่ใช่ตรงเรา <laughs> นะอ่ะสวัสดีครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอเริ่มก่อนเลยละกันเนาะก่อนอื่นนะครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับอาจารย์ชื่อว่าอาจารย์กฤษณะเลขมหาเฮงนะครับสวัสดีคุณโอบามาด้วยครับผมนะ อาจารย์กฤษณะเลขมหาเฮงนะครับอาจารย์ก็ให้แนวทางมาแล้วเนี่ยประมาณน่าจะ9เดือนนะครับเกือบปีแล้วแหละเนาะเกือบปีแล้ว นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามอาจารย์ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่ลืมพระคุณเลย นะครับอาจารย์อยากจะถามทุกคนว่าอาจารย์ให้หวยแม่นไหมอ่ะอาจารย์อยากจะถามว่าคนที่ติดตามอาจารย์มา1ปีเต็มเนี่ยอาจารย์ให้หวยแม่นไหม นะครับสวัสดีพี่นิกรนะครับสวัสดีทุกคนอาจารย์เชื่อไหมทุกคนแบบ คือแบบพออาจารย์เห็น FC หน้าใหม่แล้วอาจารย์กลัวทุกคนคืออาจารย์ตื่นเต้นนะอาจารย์กลัวว่าแบบเฮ้ยจะเข้ามาด่าหรือเปล่าวะจะเข้ามาด่าอาจารย์หรือเปล่าวะคือวันนี้เนี่ยโดนด่าไป2รอบแล้ว นะครับ <laughs> โดนด่าไป2รอบแล้วทุกคนคือรอบแรกเนี่ยโดนด่าว่า โดนด่าแบบหนักพอสมควรนะครับคำที่2เลยรอบ2โดนด่าว่าควอาย นะ <laughs> โอ้ยโดนด่าทั้งวันเลยวันนี้นะครับยิ่งโดนด่าหัวยิ่งปังนะครับ ให้แม่นมาตลอดครับขอบคุณมากครับถามว่าแม่นไหมก็ มีเข้าอ่ะแล้วก็มีหลุดนะครับแต่ส่วนมากจะเข้ามากกว่านะ สมมติ1เดือนเนี่ยที่อาจารย์ให้ไปนะครับ อาจารย์ให้เข้าประมาณ20วันเนาะอีก10วันก็มีหลุดบ้างนะครับเข้ามาตามค่ะสวัสดีครับคุณพี่บีไฟนะครับนะสวัสดีพี่จ๋านะครับ ลาวน้อยแม่นมากขอบคุณครับคุณพี่ดานพักเนาะ โอเคปังกุริเยอะมากค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะทุกคนอาจารย์ขออีกเวลาอีกสัก5นาทีนะครับไม่นาน5นาทีเดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันเนาะที่ดูครั้งแรกเพราะอาจารย์ น่ารักขอบคุณมากครับพรุ่งนี้3ตัวแตกสาธุสาธุสาธุขอให้สำเร็จนะขอให้สำเร็จขอให้โชคดีทุกคน เด่นนะครับ22นะครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2564ใครงบน้อยนะครับเล่นแค่22 15 27 50แล้วก็3ตัวเอาเม็ด3ตัวเอาแค่นี้พอ1หาง109นะครับเล่นแค่นี้พอนะสำหรับคนงบน้อยนะครับอาจารย์ฝากไว้ด้วย นะทุกคนนะสวัสดีคุณพี่ครั้งหนึ่งด้วยนะครับบอกว่าอาจารย์คะเมื่อคืนหนูฝันตรงกับเลขอาจารย์เลยจัดได้เลยจ้ะจัดได้เลยครับ นะ ทุกคนครับตามนี้นะจ๊ะรัฐบาลไทยออมสินนะครับใครงบน้อยอาจารย์แนะนำว่าให้เล่น22นะครับ15 27 50สำหรับ3ตัวเอาเป็น1หางพอคือเลข109นะครับจัด109นะ22 15 27 50แล้วก็3ตัว109แค่นี้ครับรัฐบาลไทยประจำวันที่16กรกฎาคมเอาแค่นี้ นะสำหรับเม็ดเดียวเนี่ยคืออาจารย์ชอบมากเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับต่อไปเป็นเม็ดเดียวนะทุกคนนะใครรอเม็ดเดียวอาจารย์ขอคนละ3แชร์หน่อย นะครับกดแชร์ไปเลยครับทุกคนครับกดแชร์ไปเลย เม็ดเดียวคือตัวที่ อาจารย์ชอบที่สุดแล้ว นะครับในงวดนี้คือตัวนี้เลยนะขอคนละ3แชร์ก่อน เม็ดเดียวคือของงวดที่16กรกฎาคมคือเลขนี้ครับ เม็ดเดียว นะเลขนี้เลยเม็ดเดียวครับ21นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับทุกคนนะใครได้เลขแล้วก็ออกไปได้นะทุกคนนะอาจารย์ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนต้องไปลุ้น เดี๋ยวทุกคนต้องไปลุ้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวทุกคนต้องไปลุ้นลาวพัฒนาต่อนะครับคือหวย21หาทุกคนรีบแคปครับ